อ่ะเดี๋ยวรอนักวิเคราะห์นะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณพีท
ครับผมเริ่มเลยครับ
ค่ะก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ตัว BBL นะคะเดี๋ยวบอกก่อนว่า BBL กับ เอส ซี บี อ่ะเดี๋ยวงบออกวันเดียวกันเลยนะคะวันที่สิบเก้านะคะเดือนเจ็ดก็ของตัว BBL อ่ะนะคะเราคาดว่ากำไร quarter สอง สองสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านกำไรเนี่ยจะลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q กดดันหลักๆอะนะคะมาจากขาของตัว Core Operation เลยก็อย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว นิม อันนี้เป็นทิศทางที่ soft ลง Q on Q อะนะคะตามต้นทุนทางการเงินที่มันเพิ่มขึ้น อย่างที่สองในฝั่งของตัวสินเชื่อเราคาดว่าลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตัวที่กดดันเนี่ยก็มาจากในฝั่งของตัว Corporate Loan แล้วก็ International Loan อะนะคะ อย่างที่สามคือรายได้ค่าธรรมเนียมที่มัน soft ลงอะนะคะอันนี้มาจาก Bancassurance แล้วก็ในฝั่งของตัวเงินลงทุนนะคะและอย่างสุดท้ายเนี่ยคือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานก็มันเพิ่มขึ้นอะนะคะหลักๆเนี่ยของตัว BBL เนี่ยเขาก็ยังอยู่ในช่วงเหมือนกับการปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินงานของตัวแบงก์นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยปกติแล้วของตัว BBL เขาจะ book ค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะในไตรมาสสองกับไตรมาสสี่อันนี้เป็นทุกปีดังนั้นเนี่ยก็ สามสี่ปัจจัยที่เราบอกไปนะคะก็เป็นตัวกดดันในฝั่งของตัวกำไรในไตรมาสสองด้านคุณภาพสินทรัพย์ เอ็น พี แอล ratio นะคะเราคาดว่าอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจาก หนึ่ง คิว สองสี่ ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลักๆอันนี้เรามองเป็นภาพแมกโครเป็นหลักนะคะเนื่องมาจากว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวค่อนข้างช้าความสามารถในการชำระหนี้ของตัวลูกหนี้เนี่ยมันก็ลดน้อยลงนะคะสำหรับตัว BBL เนี่ยจุดเด่นยังเหมือนเดิมคือเขามีในฝั่งของตัวสำรองเนี่ยมากที่สุดแล้วก็มากกว่าเพื่อนๆถ้าเราไปดูในฝั่งของตัว Coverage Ratio นะคะก็สูงที่สุดในกลุ่มเลยอยู่ที่ระดับราวๆประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นเนี่ยก็คำแนะนำของตัว BBL ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะก็คือเป็น buy แล้วก็ราคา target price อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ
อืมนะครับ BBL นี่ราคาลงมาเยอะมากนะครับคุณจูน คือไม่รู้ว่ากังวลในเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท เมื่อกี้ราคาเป้าหมายเรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย upside ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่าราคาที่มันลงมาตรงนี้น่ะในมุมมองในเชิงปัจจัยพื้นฐานนี่คิดว่ามัน price in ไปแล้วหรือยังครับกับปัจจัยลบต่างๆที่ที่เราไล่เรียงมาไม่ว่าจะเป็นงบที่อ่อนตัวทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year อ่า นิมที่ลดลงสินเชื่อก็หดตัวนะครับอะไรอีกอะค่าใช้จ่ายก็ขึ้น นะครับ เอ็น พี แอล ก็ขยับขึ้นนิดหน่อย
ค่ะ
เนี่ยคือประเด็นลบทั้งหมดเลย
ค่ะ
Price in หรือยัง
ส่วนตัวนะคะคุณอาทิตย์เรามองว่า price in ไปบางส่วนแล้ว เพราะว่าหลักๆเลยนะคะ อย่างอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างข่าวที่เราได้ยินกันเนี่ยก็จะเป็นข่าวในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ที่มีค่อนข้างเยอะ ข่าวในเรื่องของตัวสภาพเศรษฐกิจเนี่ยนะคะที่ฟื้นตัวค่อนข้างช้า แล้วก็ในเรื่องของตัวความไม่แน่นอนของตัวทางการเมืองด้วย ดังนั้นเนี่ยสองสามปัจจัยนี้นะคะเราก็มองว่าแน่นอนพอภาพแมกโครมันไม่ดีนะคะกระทบในฝั่งของตัวแบงค์แน่ๆแล้ว บี บี แอล ก็เป็นแบงค์หนึ่งที่เป็นแบงค์ใหญ่อะนะคะก็สะท้อนในฝั่งของตัวเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างเยอะเรามองว่าก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยแหละที่ที่ทำให้ราคาของตัว บี บี แอล ในช่วงที่ผ่านมานะคะปรับลงค่อนข้างมากค่ะ
อืมนะครับอ่ะนะครับก็เป็นโอกาสดีในการเข้าสะสมนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยมันมีการอ่อนตัวลงมาอย่างหนักนะครับในส่วนของตัว บี บี แอล นะครับราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ พรีวิวแล้วทิศทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่